นวณ
ครับ
เข้ามาเข้าดูบ่ค่ะ เลขคำนวณ
มันเข้าดูอยู่ บางทีก็เข้าสามตัว บางทีก็เข้าสองตัวครับ บางทีก็เข้าล่างเข้าบน มันสลับกัน มัน
ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้าน พ่อแม่พี่น้องแฟนคลับแฟนช่องเนาะค่ะ มื้อนี้ทางช่องของเบิกทรัพย์นาคีนะคะ ก็สิโทรสัมภาษณ์เซียนทางร่มเกล้าเนาะค่ะ ทางกรุงเทพฯว่าซั่น เลขเพิ่นเข้ามา 20 ปีเนาะค่ะ เข้าตลอดค่ะ ท่านผู้ชมเข้ามาแล้วก็เป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์เด้อค่ะ ทางช่องก็เป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ สิได้โทรสัมภาษณ์เนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นอยู่ไกล ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
อันให้เอิ้นอันคุณพี่หยังน้อค่ะนี่
เซียนร่มเกล้ากันแล้วกันครับ
โอ้ เซียนร่มเกล้าว่าสิเนาะค่ะ
เพราะว่าก็มาจากพุ้นละ มาจากขอนแก่นพุ้นละ มาอยู่แถวกรุงเทพโดน
โอ้ ไปอยู่จักปีละค่ะทางพุ้น
แต่ พ.ศ. 2535 ครับ
โอ้
หลายปีอยู่ มาเฮ็ดโรงงานบัดนี้เลย เขาปลดเกษียณจ้างออกก็เลยบ่มีงานก็อยู่บ้านเล่นๆ หัวๆ ไปครับ แล้วก็คำนวณออกมาเล่นครับ
ค่ะ โอ้ เลยเฮ็ดเลขสูตรคำนวณ
ครับ
เข้ามาเข้าดูบ่ค่ะ เลขคำนวณ
เข้าดูอยู่ บางทีก็เข้าสามตัว บางทีก็เข้าสองตัวครับ บางทีก็เข้าล่างเข้าบน มันสลับกัน มันว่าสิบอกเป๊ะๆ มันเป๊ะไปบ่ได้ บางทีมันก็พลาดไปก็มีครับ
พลาดนี่พลาดแบบใดค่ะ
คือพลาดมันบ่เข้าเลยนะครับ
พลาดดูบ่ค่ะ
บ่ค่อยดูหรอกครับ บ่พลาดน่ะหลายกว่าครับ
บ่พลาดหลายกว่า
ครับ บางทีเข้าสามงวด สี่งวด มาพลาดงวดหนึ่งนี่แหละครับ มันบ่แม่นพลาดตลอดครับ ผมก็เลยอยากให้ไปทดลองเบิ่ง ให้นาคีนี่ไปทดลองเบิ่ง เพื่อว่ามันดวงมันนี่สมพงษ์กันครับ
ค่ะ
แต่ว่าผมจะถามว่าไอ้
เลขบน
เลขบนครับ
ค่ะ มีตัวใดแน่ค่ะ
คือสองตัวนี้ คือสองตัวนี้มันสิมาดุแท้ๆครับ ระวัง6กับ7บนอย่างเดียวครับ
บนอย่างเดียวกลับบ่ค่ะ
ฮะบ่ครับ6กับ7นี่คือมันสิมาแค่สองตัวมันบ่มาแค่สามตัวครับ
อืม
แล้วก็ที่นี่หาหลักมาใส่อีกตัวหนึ่งครับหรือสองตัวครับ คือผมวางหลักให้แล้ว967ครับ บนครับ
โอ้ว่างมาแล้วอัน967
ครับกับ267ครับ
967
267
267ค่ะ
ครับแล้วก็267ครับบนอย่างเดียวบ่ต้องลงข้างล่างครับ
บนอย่างเดียวค่ะ
ครับบ่ต้องลงข้างล่าง
บ่ต้องลงข้างล่าง
ครับส่วนมากเลขวิ่งมันระวัง6กับ7ครับ
ค่ะ
เลขวิ่งบน6กับ7
วิ่งบน6กับ7
ครับ ตัดเลนกับสองตัวกับ6 7บ่สั่งกับ7 6แค่นั้น เลขบนนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าสามตัว967นี่ตัวเด่นครับ967เป็นตัวเด่นของผมครับ
967เป็นตัวเด่นค่ะ
ครับ ตัวนี้เล่นได้เลยครับ แล้วตัวรองมันก็คือ267ครับ
ตัวรอง267ค่ะ
ครับ แล้วที่นี่หันลงมาข้างล่างครับ
ค่ะเลขล่างจ้ะ
เลขล่าง วิ่ง6ครับ
วิ่ง6
ครับ มันมีสิ่งนี้อยู่สามหางครับ
ค่ะ
62 62จับตัวให้ครับ จับตัวให้ครับ
6 ค่ะ
62ตัวเด่นครับ
62ค่ะ
แล้วก็65ครับ
65
แล้วก็96ครับ
96
ครับแค่นั้นแหละครับ ข้างล่างสาม
ค่ะ
ครับ
บาดนี้ค่ะ FC เพิ่นขอเบอร์โทรนี่ได้อยู่บ่ค่ะ
โอ้บ่ทันเอาก็ได้หรือครับเบิ่งไปผ่านไปจักงวดกันครับ
มันเข้าก่อนจั่งเอาเนาะค่ะเนาะ
ครับให้มันเข้าหูเข้าตาเขาก่อนยังค่อยขอครับ
ค่ะ
มันบ่แม่นว่า สิให้กันไปเลยหาเลขมันบ่เข้าบ่หยังก็มันสิทำให้เสียเงินครับ
ค่ะ
ที่อยากให้ไปก็อยากให้ถือ อยากให้ถือแล้วบ่แม่นดอกว่าไง อยากให้โชคให้หมานอยากให้ร่ำให้รวย แต่ว่าตัวนี้เจ้าอย่าลืมเด้อ967นี่เด้อ ตัวเด่นของผมเลย ผมวางไว้ตัวเดียว
เซียนร่มเกล้าเนาะ
ครับเซียนร่มเกล้า
ค่ะจังไดกะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่แบ่งปันแนวทางค่ะ
ว่าผมที่บอกไว้ก่อนครับเลขผมคือว่าผมปล่อยไปแล้ว ไม่มีคำว่า ซ้ำสองไม่มีคำว่าย้อนรอยครับ
โอ
เลี้ยว้
ปล่อยรอบเดียวได้บ่ค่ะ
ครับรอบเดียวไปเลยบ่มีคำว่าย้อนรอยเพราะว่าเลขล็อกเนี่ยมันสิย้อนรอยคือความฝันคือเลขฝันบ่ได้ครับ
ค่ะ
เลขฝันนี่มันมีการอาจย้อนรอยได้ฝันเมื่อนี้คืนนี้ฝันตัวนี้คืนเจ้างวดเองใกล้ๆมื้อจะออกฝันอีกไหมอีกเลยกลายเป็นเลขหลายตัวครับแต่ว่าเลขล็อกของผมนี่คือผมล็อกด้วยตัวเลขด้วยไอ้ ใบเลี้ยงเบอร์ครับ ผมจะบอกให้ ล็อกด้วยใบเลี้ยงเบอร์สมัยเก่าครับ มันมีคำว่า ย้อนรอยครับ คือเฮ็ดแล้วเลี้ยวไปเลยครับ
ค่ะ คือแล้วเลยบ่ต้องถามโค้งสุดท้ายเนาะค่ะเนาะ
นั่นละ อ๋อบ่ต้อง ถามว่ามันออกมาจังไหนซั่นเอง ถ้าหวยออกมา
ค่ะ
มันออกตัวนี้กัน ลองครับมันให้เขาลองเบิ่งเขาจะหาเขาอย่าง
สาม สามตัวนี่ตัดเลนสองตัวนำบ่ค่ะ
บ่ต้องตัดครับตัดไว้แล้วนะครับ67นะครับ
อืมเล่นตัวเดียวเลย67
ครับตัวเดียวข้างบนเลย67 967 267นะครับ เล่นตัวเดียวเลย67
อืมเคยเข้าสามตัวบ่ค่ะ
โอ้มันมาเรื่อยอยู่ได้เหรอครับ
อืม
ปีนึงก็มาดูได้เหรอ บางทีก็เข้าโต๊ะเข้าตรง งวดที่แล้วมางวดที่มันออก417นี่ผมก็ ให้317ด้วยครับ
มันขึ้นตัวหนึ่ง
ครับมันขึ้นเดือนนึง มันขึ้นอยู่แต่ว่าผมดีว่าเจ้าฟังเด้อ
ค่ะ
สองตัวนี้บนนี่สองตัวนี้67นี่คือเจ้าแบบหาเลขไม่จับใส่รถ
ค่ะ ค่ะ
ที่ได้โต๊ะหรือได้ไล่ยังไงยังดีกว่า ติดสองตัว67
อืม67นี่ จับตัวมาใส่อีกบ่ค่ะ
ครับใครเจ้าจับตัวมาใส่บางทีผมจับมาถึงผมจับ2 9กับ2ให้มาใส่
อืม
ได้ยินหลังมันเป็น67ครับข้างบนงวดนี้ คันจะถือครับ คันจะถือให้จับใส่ ผมบ่อยากจับใส่หลายหางครับ
ค่ะ
เลขมันมีหลายหาง เขาได้จับใส่ก็ตัวนั้นก็สงสัย ตัวนี้ก็สงสัย เลยจับว่าตั้งหลักได้คือว่า 67 บน แค่นี้
แต่ว่างวดที่แล้วนี่เข้าอยู่ได้เนาะค่ะ
เข้าอยู่ครับ
มันออก 05 เลยเนาะ
ครับ มันออก 05
อ๋อ ไปเข้าทางหน้า
04 มันบ่หนีไกลครับ บางทีก็ได้ มันวนเวียน วนเวียน วนเวียนอยู่
ค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ
ครับ
เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ นี่คือแนวทางจากเซียนร่มเกล้าเนาะค่ะ ชอบก็ตาม บ่มักก็ผ่านค่ะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เป็นเลขสูตรคำนวณ ก็ถือว่าคำนวณออกมาก็บ่หลายตัวนะคะ สำหรับเซียนร่มเกล้าเนาะค่ะเนาะ